เปิดรายชื่อ 5 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในปี 2024 อันนี้เนี่ย
ของโลกนะ
ของโลกนะไม่ใช่แค่เฉพาะของคนไทย แต่ถ้าเป็นของคนไทยที่ติดอันดับกับเขาด้วยก็จะมีบำรุงราษฎร์นะคะ ติดอันดับ 130 ของโลก เมื่อกี้นี้เรายังคุยกันเลยว่า
ฉันไม่เชื่อหรอก
นี่ เพราะโรงพยาบาล
<laughs> ขอเถียงเรื่องนี้
คือไม่ใช่แค่ไม่ใช่ในบำรุงราษฎร์แต่โรงพยาบาลไทยเป็นโรงพยาบาลที่ต่างชาติ นิยมบินมาเพื่อรักษาเยอะมากนะคะ
คือเวลาไปโรงพยาบาลเอาเน้นว่าเอกชนก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
เอาเรื่องบริการด้วยนะที่พูดเนี่ยหลักๆแล้วคือบริการนะฮะแต่ถ้าเรื่องหมอเก่งอะไรนั่นคนละเรื่องนะฮะ
ค่ะค่ะ อืม
ต้องไปวัดกันแล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าเรื่องบริการนะผมว่าของเราดีมากๆ
ค่ะค่ะ ดูแลกันสุด แต่ก่อนเนี้ยเรามักจะพูดว่า อุ๊ย โรงพยาบาลรัฐ ไม่นะคะ วันนี้ทั้งรัฐและเอกชน ทั้งหมดเป็นเรื่องของปัจเจกค่ะ ทุกคนดูแลเต็มที่มาก
ครับนะอ่ะของไทยเมื่อสักครู่บอกไปแต่ถ้า Top 5 อันดับ
อืม ค่ะ
5 เราไม่รู้จักหรอกแต่ขอนิดนึงแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
Massachusetts General Hospital US นะครับแล้วก็อันดับ 4 คือ The John Hopkins Hospital US อันดับ 3 คือ Toronto อันนี้อยู่แคนาดาละ Toronto General University Health Network อันดับ
ค่ะ
2 คือ Cleveland Clinic US อันดับ 1 คือ Mayo Clinic อยู่ US เหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วก็เป็นสหรัฐอเมริกา
Green Morning Show.